โอเค ได้ละ สวัสดีทุกท่านก็วันนี้ก็อยู่กับผมแมว catzracing กันอีกแล้วนะทุกคนนะ อันนี้เสียงน่าจะ ได้อยู่มั้ง มาลองกับเจ้า Insta สามหกศูนย์ X ห้า กับไมมินินะ ยังไม่เคยลองที นี่ก็มีโอกาสได้มาลองนะ ลองดูหน่อยว่า เออเป็นไงบ้าง นี่จะถ่ายเป็นสามหกศูนย์นะทุกคน จะเป็นเอ่อ ห้าจุดเจ็ด เค plus นะเขาบอกว่าตัวนี้จะเทียบเท่า แปด เค ใกล้เคียงแล้วกัน มันไม่เชิงก็เทียบเท่าหรอก ก็เลยมาลองกันหน่อย เย็นๆ อากาศก็ดีนะช่วงนี้ไม่ร้อนมาก แต่ไม่รู้ว่าเสียงจากไมค์อ่ะ มันที่มันเป็นต่างค่ายอ่ะ ไม่รู้ว่ามันจะทำได้ดีขนาดไหนนะ ก็เลยเออมาลองดูหน่อยแล้วกัน ในรถผมก็จะท่อเบานะ ไม่ได้ใส่ท่อดัง เพราะว่าช่วงนี้ ด่านเยอะเหลือเกินนครปฐมเนี่ยเมืองเมืองร้อยด่านจริงๆนะ ด่านนี้พอทนนะ สายตรวจนี่พอเลย <laughs> เจอทุกที่เลย ก็เลยช่วงเทศกาลก็เบาได้เบา ไม่งั้นเสียตังค์รัวๆแน่ผมว่า นี่ก็ไม่รู้จะไปไหนนะ ข้างหลังก็ไปบ่อยแล้ว ก็เลยลองมาฝั่งนี้แทนแล้วกัน นี่ก็ใกล้ปีใหม่แล้วนะ หลายๆคนก็ ขับรถ กลับต่างจังหวัดนะ อืม กรุงเทพก็น่าจะเหงาๆหน่อย ก็ พี่น้องที่ขับรถกลับต่างจังหวัดก็นะครับ เดินทางปลอดภัย ขับขี่ปลอดภัยทุกเส้นทางนะฮะ อวยพรให้นะ ตัวเราก็เช่นกันนะ ขับขี่ปลอดภัย ตอนแรกก็ใช้ ดี เจ ไอ สามหกศูนย์นะทุกคน แต่ว่าไม่ไหวกับราคาเปลี่ยนเลนส์นะ เปลี่ยนเลนส์ทีนึงนี่ เจ็ดพันห้าทุกคน แล้วมันต้องส่งกลับไปที่จีนไง แล้วระยะเวลามันก็นานประมาณสามเดือนอ่ะ มีพี่ที่เขาทำเลนส์แตกนะ เขาก็เลยมาแชร์ในกลุ่ม ก็เลยตัดสินใจขายทิ้งดีกว่า ถ้าเป็น เอ็กซ์ ห้า นะ ถ้าเลนเป็นรอยเราก็สามารถเปลี่ยนเองได้นะ ในราคาที่แบบไม่ถึงพันนะต่อข้างนะ แล้วเปลี่ยนเองได้ด้วย เราไม่ต้องรอถึงสามเดือน โอ้ดีใจไม่ไหวเลย ถ้าจะใช้ ดี เจ ไอ เนี่ยผมว่าต้องต้องรอตัวที่สองมั้ง ตัวแรกนี่คือเขาทำมาก็ดีแล้วนะทุกคน แต่หลายๆอย่างมันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ ใช่ ก็เรื่องในนี้แหละ ไอเปลี่ยนเลนส์นี่แหละสำคัญสุดละแล้วแบบถ้าเรากลัวเลนส์มีปัญหาใช่ปะเราก็ต้องใส่ที่ครอบเลนส์พอเราใส่ที่ครอบเลนส์แล้วแบบมันจะมีรอยต่อเว้ยมันจะทำให้ภาพแบบมีรอยต่อต่อให้เป็น เอ็กซ์ ห้า เองก็มีรอยต่อเหมือนกันนะ ถ้าเราใส่ที่ครอบเลนส์นะใช่ก็เลยเปลี่ยนมาใช้ เอ็กซ์ ห้า ดีกว่า มันน่าจะง่ายกว่า เราไม่ต้องกังวลด้วย แต่ข้อดี ดี เจ ไอ มีเยอะกว่านะ พูดถึงอ่ะ ข้อเสียมันมีแค่นั้นอ่ะ ข้อดี ดี เจ ไอ มันมีทั้งเมมในตัวนะ ร้อยห้ากิก เยอะมากนะทุกคน เอาจริงแบบถ้าแค่ถ่ายคลิปแบบไม่ได้ออกคลิปไกลๆอ่ะ คือไม่ต้องพกเมมเลย แล้วก็ชุดคอมโบมันได้แบตสามก้อน ค่อนข้างดีเลย คือใช้แบบไม่ต้องกลัวแบตหมดอ่ะ เออ สุดจริง แล้วก็สีสัน สีสันมันสิบบิต แล้วอะไรอีกอ่ะ เซนเซอร์ก็ใหญ่กว่า ไอ้ไอ้ค่าเยอะเลยนะจะไปกลับรถตรงไหนวะเนี่ย ขับไปขับมาเพลินเลย ข้างหน้านี้นะ เดี๋ยวจอดกันจอดดูธรรมชาตินิดนึง อึ๊บ มันยังถ่ายอยู่ไหม ถ่ายแล้วมั้ง ลองกดเลยนะ มันแตะที่จอไม่ได้มันต้องกดเอาอะ โอเคยังถ่ายอยู่ครับทุกคน อันนี้ก็วิว วิว ทุ่งนานะที่น้ำท่วมนะทุกคนจริงๆแล้วมันไม่ใช่บ่อน้ำไม่ใช่บ่อนะ เป็นทุ่งนาที่น้ำท่วม เจาะ ไอ้ ท่อเดิมนะ ท่อเดิม แล้วก็กางป้ายออกมีกระจกแล้วไม่ค่อยน่าเป็นห่วงเท่าไหร่ เราไม่ต้องมาเสียเงินให้พี่จ่าทีละสองพันสองพันนะ <laughs> โอเค บรรยากาศดีนะทุกคนแถวเนี้ย ช่วงเย็นๆนะ ไปกันต่อดีกว่า รถมาเยอะอยู่นะ เดี๋ยวรอคันนี้เสร็จก่อน กับรถกับรถ เสียงนี่คือเงียบมากเลย วันนั้นผมไปเอากล้องตัวนี้ขับเข้าไปตัวเมืองปทุมนะแถวฟิวเจอร์พาร์คอะ โอ้ขับ ขับฝาดพี่หลวดแล้วพี่หลวดสายตรวจอะ <laughs> มันท่อเดิมอะ ไม่ต้องกลัวอะไรเลย เวลาติดไฟแดงก็จอดข้างหน้าเลย จ่าโบกก็หายห่วงนะ เป็นอะไรที่แบบชิลมาก ดีนะที่วันนั้นตัดสินใจเปลี่ยนเป็นท่อเดิมอ่ะ ทำไม rev matching ไม่ smooth เลยวะ พอเปลี่ยนเป็นท่อเดิมแล้วผมกล้าขับรถเข้ากรุงเทพแล้วไม่งั้นไม่กล้าขับเลย เดี๋ยวหาที่จอดเปลี่ยนมุมก็มุมกล้องดีกว่า ไว้ใน ชิว เอา feel เอา feel ยามเย็นนะทุกคน <laughs> นึกว่าขี่ zx หกไฟฟ้าอยู่ ตอนนี้ตำรวจแถวบางเลนนี่ยังตึงอ่ะ จับทุกคัน ยึดท่อได้ประเด็นอ่ะ โอ้โหตรงนี้ไอ้นี่เยอะมากเลย เขาเรียกว่าอะไรทรายเหรอ ล้มได้เลยนะ